ไปนี่ก่อนนะครับ
วันนี้พี่ธีทำอะไร
จะทดลองด้วยแว่นขยายนี้ครับ
แว่นขยายทำอะไรนะคะ
ลองดูนี่นี่ครับ มันจะมีแสงอยู่
อ่า อ่า มันจะมีแสงอยู่
ต้องเดี๋ยวให้มันนิ่งๆมันถึงจะเผาได้ครับ
อ่า มันจะเผาได้ใช่ไหม วันนี้มาทดลองให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า เอาใบไม้ เออ ตั้งตั้งไว้
ต้องนิ่งๆ
อ่า นิ่งๆ อันนั้นล่ะ อันนั้น อันนี้มาใส่กับไอ้เรื่อง เหลือนุ่มนิ่มคนเดียวเมื่อกี้ค่ะ อ่า ด้วยกัน ด้วยกัน
ไอ้คิดว่าเป็นต้องต้องไปหาแล้วล่ะ
เออ หนูได้ไหม
ทุกคน
เออไอ้นี่นี่คนยังเก่งอ่ะ
ทุกคน ทุกทุกคน
ให้มันโดนใบไม้ให้มันโดนนี่ อันนี้ เอ๊ะนี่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 ได้แล้ว เอามันไม่ไหม้นะ เอา เออ นั่นแหละ จุดไว้
เจอเจอกันที่โรงเรียนนะจุด
อืม โอ้ ไม่จุดเลยเนี่ย
ทุกคนไอทีมาแล้ว
อ่า ดูของพี่ธีสิ มันจะไหม้ไหม ดูสินี่ อ่า พี่ธีทำให้ดู อืม ดูมันยิงแสงลงมา ความร้อน ไหม้หรือยัง จะขยับที่ เอา เอาไว้ตรงที่
บายอ่ะ
อย่าไปอยู่ที่แดด มันร้อน เอามือนิ่งๆ อ่ะ ขยับเข้ามาในร่ม มันร้อน
นะครับจับจับมือให้หน่อยไอทีนี่ไม่เป็น
ขยับเข้ามานั่งในร่ม หนู มาในร่ม <laughs> หนูขยับมาในร่ม มันร้อน เออ นั่งลง นั่งลง นั่งลง
จับน้ำก่อนน้ำ
อ่ะ นี่ทำอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้ดู
ทุกคนห้ามนั่งแบบนี้เหมือนกับไอทีนะ
อืม
เพราะว่าอาจถ้าจะใช้แว่นขยายตอนตอนเวลาหน้านั่งลงแบบนี้ต้องใช้แว่นตาด้วยนะคะ
อืม
ทุกคน
อืม
จะซื้อแว่นขยายมามา